สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ อันนี้ อัดคลิปแบบสดๆเลยนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ซื้ออาหารเสริมให้กับนกนะครับเห็นเขาบอกว่าแม่ค้านะครับแม่ค้าบอกว่า อะไรนะช่วยบำรุงขนแล้วก็ช่วยช่วยได้หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผม ก็อ่านให้ฟังนะครับอันนี้ผมซื้อมาสองตัวนะครับซื้อมาสองตัว ก็ อันนี้นะครับแม่ค้าก็แนะนำมาว่าอะไรนะ ไอตัวนี้เป็นยาอะไรเขาเรียกว่า อันนี้สดๆเลยนะผมไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่า ยาเสริมวิต ยาเสริมวิตามินสำหรับ สุนัขแมว กระต่ายนกปลาและสัตว์ทั่วไปนะครับ ก็ จะเป็น แบบน้ำนะครับอันนี้เขาให้สมกับ น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าหนึ่งหยดนะครับเพื่อที่จะ อะไรเขาเรียกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง หยอดไวตามิก สามถึงสี่ หยด ต่อน้ำหนึ่งลิตร ให้กินทุกวันควรเปลี่ยนและล้างภาชนะทุกวัน อะไรอะ อะไรแข็งร้อนอะไรอ๋ออากาศร้อนหลังจากการเดินทางไกลสัตว์เครียดให้เพิ่มวิตามินเป็นสองเท่า อืมหรือให้หยดน้ำ เข้าปากโดยตรงอืม อันนี้นะครับก็จะผสมใส่ น้ำให้นกก็ได้นะครับหรือเราจะใส่สลิงนะครับหยอดเข้าปากนกก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัววิตามินนะครับช่วย ช่วยเสริมวิตามินให้กับนกนะครับให้นกเขาแบบว่าเหมือนว่ามีอาการเครียดหรือว่าแบบต้องการวิตามินนะครับก็ ซื้อตัวนี้ให้ให้นกกินได้นะครับอันนี้เป็น อันนี้ขวดละห้าสิบบาทนะครับขวดละห้าสิบบาทเดี๋ยวผม จะ อะไรดีอะ ไม่รู้ว่านกจะกินเปล่านะเพราะว่าลิงก์ของผมไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ ไม่งั้นผมก็จะต้องใส่ใส่น้ำให้เขานะใส่น้ำให้เขานี่ไอ้นี่ผมจะใส่น้ำให้เขาแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับก็ เอ่อ เดี๋ยว ผมไปล้างภาชนะให้น้องก่อนดีกว่าเพื่อที่จะน้องจะได้กินออกมาก่อนออกมานะแป๊บนึง ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย กัดอย่างเดียวเลยไปเดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อน อันนี้ น้ำอ่าไอ้นี่ที่ใส่น้ำนะครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ผมเอาไปล้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา อ่านี่นะครับยาเสริมวิตามินนะครับที่ว่าผมซื้อมานะครับจะล้างอ่าจะแกะขวดแล้วก็ใส่น้ำให้น้องนะครับ อันนี้ แป๊บนึงนะ อันนี้ไกลเกินไปไหมครับ อันนี้ไม่ได้เมคไม่ได้อะไรเลยเป็นคลิปสดๆเลยนะครับ ครู่นะ เขาบอกว่าให้ใส่หยดหนึ่งมานี่ รู้ รู้หยดขนาดไหนเดี๋ยวผมดูก่อน เฮ้ย ให้ใส่เหรอทำไมมันมันมันค่อนข้างออกสีแดงนะครับพี่น้อง มันมันเป็นสีแดงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมผมต้องอ่านก่อน เดี๋ยวอ่านตรงนี้ให้กับ มันเป็นหยดสีแดงไอ้นี่นะเป็นฉลาก ฉลากให้กระต่ายนกไก่แมว นกกรงหัวจุกหมากินได้นะครับแต่ว่า ไอตัวหนังสือมันตัวเล็กมากเลย อะไรนะ หยด วิธีใช้หยดไวตามิกสามถึง สี่ช็อตต่อน้ำหนึ่งลิตร ให้กินทุกวัน ควรเปลี่ยนและ ล้างภาชนะ ทุกวัน อ๋อ นะเขย่าก่อนนะครับพี่น้องเขย่าก่อนนะเขย่าก่อน นะไม่รู้ว่าให้เยอะให้มากให้น้อย อืม นี้ให้แล้วนะครับมัน ยาตัวนี้จะออกค่อนข้างสีแดงนะครับสีแดงนะครับนี่นะ ขวดจะเป็นอย่างนี้ออกสีแดงแต่ แต่เห็นเขาบอกว่าใส่ใส่หยดเดียวใส่หยดเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรมาคนเนาะ เอาอันนี้มาคนดีกว่าให้กับ นี่นะครับ น้ำก็จะออกค่อนข้างสีแดงๆหน่อยนะครับเป็นยาวิตามินเสริมนะครับให้กับน้องนะครับ ก็เขาแนะนำบอกว่าให้กิแอ ให้ผสมล้างภาชนะทุกวันนะครับวันต่อวันนะครับแต่ว่า ก็ ต้องลองดูก่อนนะครับว่ายังไงนะต้องลองใช้ก่อน อันนี้ อืม อืม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเหลืออีก เหลืออีกกรงนึง อันนี้ก็ต้องล้างเหมือนกัน อืม อันนี้เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นของอีก อันนี้เป็นของนำโชคนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้างก่อนนะครับ เขย่าก่อนใส่นะครับ นี่ตัวยานะครับ เขย่าตอนใส่ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมจะ ทดลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าให้ใส่ ประมาณนี้ ผมใส่ประมาณนี้ให้ นี่ ไม่เยอะ ใส่ลงไปครับ ใส่แล้วก็คน มันจะออกสีแดงหน่อยนะ ครับ สีแดง เฮ้ย ทำไมผม มันออกร้อนๆเนาะ แปลกไหม เดี๋ยวน้ำเย็นใส่นิดนึง ไม่รู้ว่าทำไมน้ำมันร้อนนะพี่น้อง โอเค เรียบร้อย ก็ วันนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าแค่มาแนะนำยาเสริมให้กับ เพื่อนๆนะครับนะครับ ไม่รู้ว่า ใช้ดีไม่ใช้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องกินก่อนนะครับ ถ้าใช้ดีเดี๋ยวก็มารีวิวกันต่อนะครับ อันนี้คือใช้ดีบอกต่อนะครับ ก็วันนี้ นะครับมา มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับปกติ ไม่รู้ซื้อว่าผิดหรือเปล่านะครับแต่ว่าแม่ค้าเขาบอกว่า สูตรบำรุงขนนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันนะครับอันนี้สูตรบำรุงขนนะครับแต่ว่าผม ซื้อมาแต่ข้างอันนี้เขาบอกว่าอุดมไปด้วยไอเมก้าสามและไอเมก้าหกนะครับ อ่าขนมหนูแฮมสเตอร์ปกติจะเป็นขนมของหนูแฮมสเตอร์นะครับแต่ว่าไม่ แต่ ข้างในจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ ปกตินกหงส์หยกจะกินไม่ได้อยู่แล้วเราต้องขยี้ให้ครับนี่ต้องขยี้ให้ ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ขนมหนูแฮมสเตอร์นะครับ ต้องขยี้เขาเม็ดเล็กๆครับเพราะว่า ปากนกหงส์หยกจะเล็กกว่านะครับต้องขยี้นะครับ นี่เป็นของสำหรับหนูนะครับ ก็วันนี้มา อืมวันนี้นะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye เร็ว bye bye เร็ว ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย